เมื่อที่รักบ่นอยากกินปากหม้อนะคะ นี่เลยค่ะ สั่งมาให้นางสองชุดเลยค่ะ ราดน้ำจิ้มเสิร์ฟไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำจิ้มนี้ไม่เผ็ดนะคะ นางทานได้ นี่ค่ะ สั่งมาจากร้านเล่ายวนนะคะ เป็นร้านส้มตำค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่นางลองนะคะ น่าจะถูกใจนางค่ะ ปกติสั่งร้านอื่นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อย ปากหม้อต้องไปกินที่อุบลร้านเจโรบอดเท่านั้นค่ะ ไว้มีโอกาสจะพานางไปกิน สัญญากับนางไว้แล้ว นี่นะคะ ปากหม้อหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีหมูยอ มีมะนาวมาให้ เผื่อว่าใครชอบทานน้ำจิ้มออกเปรี้ยวหน่อยก็บีบมะนาวเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รสชาติถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ แต่สู้ร้านเจโรบอทไม่ได้นะคะ ถามนางว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่นางบอกว่า7ส่วนตัวเราเต็ม10ให้ไป8ที่ร้านก็จะโรยกระเทียมเจียวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเราทั้งคู่ก็ไม่ค่อยชอบตรงที่เขาโรยกระเทียมมาค่ะ ถ้าสั่งครั้งหน้าต้องบอกเขาว่าไม่ต้องโรยกระเทียม น่าจะถูกใจมากกว่านี้ค่ะ
Good. Put lime yummy or not?
No.
I try not put lime first. นะคะปากหม้อ Big นะ not small. I think people give okay. 19 บาทนะคะ ที่อุบล30 บาท
9 euro.
But hot more yummy. Robot she make hot. Good. We work hot. For me, then I give egg.